Sorry.
เสียใจหรือขอโทษ
Sorry.
เสียใจหรือขอโทษ
I'm sorry, I troubled you.
ขอโทษด้วยที่ทำให้ยุ่งยาก
I'm sorry, I troubled you.
ขอโทษด้วยที่ทำให้ยุ่งยาก
Sorry for interrupting.
ขอโทษด้วยที่รบกวน
Sorry for interrupting.
ขอโทษด้วยที่รบกวน
I'm sorry to have inconvenienced you.
ฉันขอโทษด้วยที่ทำให้คุณไม่สะดวก
I'm sorry to have inconvenienced you.
ฉันขอโทษด้วยที่ทำให้คุณไม่สะดวก
I'm sorry to be in your way.
ผมขอโทษด้วยที่กีดขวางทางคุณ
I'm sorry to be in your way.
ผมขอโทษด้วยที่กีดขวางทางคุณ
I'm so sorry, let me try and explain.
ฉันขอโทษให้ฉันได้ชี้แจงให้คุณฟังหน่อยนะ
I'm so sorry, let me try and explain.
ฉันขอโทษให้ฉันได้ชี้แจงให้คุณฟังหน่อยนะ
Please excuse for the way to go outside.
ขอโทษนะคะขอทางออกไปหน่อย
Please excuse for the way to go outside.
ขอโทษนะคะขอทางออกไปหน่อย
I'm pleased to forgive him for what he said yesterday.
ฉันยินดีที่จะให้อภัยเขาในสิ่งที่เขาพูดเมื่อวานนี้
I'm pleased to forgive him for what he said yesterday.
ฉันยินดีที่จะให้อภัยเขาในสิ่งที่เขาพูดเมื่อวานนี้